สวัสดีพี่น้องประชาชนที่เคารพรักยิ่งครับ วันนี้ผมในฐานะนายกรัฐมนตรีและผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า ขอรายงานความคืบหน้าของมาตรการต่างๆที่ได้สั่งการ และรัฐบาลได้มีมติในแต่ละด้านตามลำดับดังนี้นะครับ ด้านการแพทย์และสาธารณสุขประกอบด้วย มาตรการลดการแพร่กระจายของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่รัฐบาลได้ดำเนินการไปแล้วอย่างต่อเนื่องได้แก่การรณรงค์เพื่อการเพิ่มระยะห่างทางสังคม Social Distancing นะครับและส่งเสริมการทำงานที่บ้าน Work from Home รวมถึงกลไกในการทำงานที่ขันแข็งของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอสมนะครับกว่า หนึ่งล้านคนทั่วประเทศ ที่ทำหน้าที่เหมือนมดงานในการ Delivery หยิบยื่นสุขภาพที่ดีไปถึงหน้าประตูบ้านทุกครัวเรือน มุ่งเน้นผู้ที่กักตัวและเฝ้าระวังเชื้อซึ่งกระจายอยู่ทั่วประเทศ นับเป็นระบบสาธารณสุขพื้นฐานที่จะเป็นจุดแข็งของประเทศไทยต้องขอขอบคุณอสมนะครับที่เข้มแข็งทุกคน สำหรับมาตรการเพื่อเพิ่มขีดความสามารถของเรานั้น เพื่อให้เกิดการดูแลรักษาผู้ติดเชื้อโดยรัฐบาลได้ดำเนินการจัดหาหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า เพิ่มอีก สองแสน กว่าชิ้นนะครับ สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งปัจจุบันเราสามารถอบความร้อนจากรังสี ยู วี ซี นะครับเพื่อนำกลับมาใช้ซ้ำได้ถึง สี่ ครั้ง ปัจจุบันโควต้าหน้ากากอนามัยสำหรับหมอและพยาบาลทั่วประเทศอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ล้านชิ้นต่อวัน ส่วนหน้ากากผ้าสำหรับประชาชนทั่วไป ผู้ที่ไม่มีอาการป่วยได้ให้แต่ละชุมชนผลิตเพื่อแจกจ่ายกันเองครบตามเป้าหมายแล้วกว่า ห้าสิบ ล้านชิ้นซึ่งถือว่าเพียงพอ สำหรับหน้ากากอนามัยหน้ากากผ้า เอ็น เก้าสิบห้า และอุปกรณ์ทางการแพทย์อื่นๆเหล่านี้ สบคจะมีข้อมูลตั้งแต่โรงงานผลิตการจัดส่งโดยบริษัทไปรษณีย์ไทย ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงมหาดไทยไปจนถึงขั้นการกระจายในพื้นที่ประชาชนสามารถตรวจสอบทุกขั้นตอนได้นะครับ ส่วนการนำเข้ายาฟาวิพิราเวียจากประเทศจีนและญี่ปุ่นที่ผ่านมาดำเนินการไปแล้ว ห้า ครั้งรวม หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน เม็ดนะครับและอยู่ระหว่างการจัดหาเพิ่มเติมอีก สองแสน เม็ด นอกจากนี้การจัดเตรียมเตียงเพิ่มและสิ่งอำนวยความสะดวกที่จำเป็นในการรองรับดูแลผู้ป่วย จำนวน เก้าสิบแปด แห่งในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีการหาห้อง ไอ ซี ยู เพิ่มอีก แปดสิบ เตียงเพื่อรองรับสถานการณ์ในอนาคต รวมทั้งความพร้อมของสถานที่กักตัวในการเฝ้าระวังของรัฐทั้งในกรุงเทพและส่วนภูมิภาคซึ่งจะสามารถรองรับได้ประมาณ สองหมื่น คน โดยประเด็นที่ผมให้ความสำคัญอย่างมากก็คือการป้องกันไม่ให้บุคลากรทางการแพทย์ต้องติดเชื้อเพิ่มเติมขึ้นอีกนะครับ ในด้านการป้องกันและการช่วยเหลือประชาชนรวมทั้งการรักษาความมั่นคงประกอบด้วยการจำกัดการเดินทางระหว่างจังหวัดและการประกาศเคอร์ฟิวทั่วประเทศ ช่วงเวลาสี่ทุ่มถึงตีสี่เป็นเวลาหกชั่วโมงทั้งนี้สบคได้จัดกำลังพลกว่า สองหมื่น นาย ตั้งจุดตรวจรูปแบบต่างๆมากกว่า หนึ่งพัน แห่ง ที่ผ่านมาได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนดีขึ้น เพิ่มขึ้นตามลำดับอย่างไรก็ตามยังคงมีผู้ฝ่าฝืนมีการมั่วสุมชุมนุมกันในยามวิกาลกว่า หกพันห้าร้อย ราย ในช่วงวันที่สามถึงวันที่สิบเมษายนที่ผ่านมาซึ่งไม่เป็นที่น่าพอใจนักนะครับเนื่องจากถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงเกินไปในแง่การจำกัดการแพร่ระบาดของโรค เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ทำให้ประชาชนส่วนใหญ่ต้องการให้ใช้กฎหมายเพิ่มให้รุนแรงมากยิ่งขึ้นหรือประกาศเวลาเคอร์ฟิวให้มากขึ้น บุคคลที่ขาดจิตสำนึกเหล่านี้ รวมทั้งขาดความรับผิดชอบด้วยนะครับ ก็จะเป็นผู้ที่ทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยที่หาเช้ากินค่ำและคนส่วนใหญ่ต้องลำบากในการใช้ชีวิตในช่วงเวลานี้ผมขอเตือนนะครับให้แก้ไขพฤติกรรมตัวเองสบคนั้นยังไม่มีแนวความคิดที่จะขยายเวลาเพิ่มเติมหรือเพิ่มการห้ามออกนอกเขตเคหสถานในเวลานี้นะครับ ด้านการควบคุมสินค้ามีสถิติการร้องเรียนการขายสินค้าราคาแพงการกักตุนสินค้าและการปฏิเสธการขายสินค้าโดยไม่มีเหตุผลมีเป็นจำนวนมากนะครับในช่วงสี่เดือนที่ผ่านมานั้นเราสามารถจับกุมและดำเนินคดีการขายสินค้าเกินราคาได้ยี่สิบรายการไม่ติดป้ายแสดงราคาสินค้าสามสิบหกราย การจงใจทำให้ราคาสินค้าต่ำหรือสูงเกินสมควรจนทำให้เกิดความปั่นป่วนจำนวนเจ็ดสิบห้ารายเป็นต้น นอกจากนี้นับตั้งแต่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่มีการประกาศให้หน้ากากอนามัยและเจลล้างมือแอลกอฮอล์เป็นสินค้าควบคุม มีสถิติการกระทำความผิดเกี่ยวกับหน้ากากอนามัยและเวชภัณฑ์ โดยจับกุมได้ถึงสามร้อยสามสิบสี่คดี ยึดของกลางเป็นหน้ากากกว่าสองล้านเจ็ดแสนชิ้น แอลกอฮอล์มากกว่า สามแสนลิตรชุดตรวจโควิด สิบเก้า หกหมื่น ชุด และเครื่องวัดอุณหภูมิกว่า สี่พัน เครื่อง คิดเป็นมูลค่ารวมมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับ ด้านการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจหลักการสำคัญก็คือ วันนี้เราต้องรอดวันข้างหน้าเราก็ต้องกลับมาเข้มแข็งในช่วงที่ผ่านมานั้นรัฐบาลได้อนุมัติมาตรการดูแลและเยียวยาทั้งทางตรงและทางอ้อม ระยะที่หนึ่งและสองซึ่งถือเป็นระยะเร่งด่วนสำหรับประชาชนทุกกลุ่มไปแล้ว ล่าสุดรัฐบาลได้ออกมาตรการเพิ่มเติมในระยะที่สามอีกเพื่อจะรักษาเยียวยาและเตรียมความพร้อมของประเทศในทุกมิติเป็นวงเงิน หนึ่งล้านเก้าแสนล้านบาท คิดเป็นสัดส่วนประมาณร้อยละสิบของ จี ดี พี นะครับ ประกอบด้วย หนึ่ง การออกพระราชกำหนดให้กระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาวงเงิน หนึ่งล้านล้านบาท โดยครอบคลุมสามแผนงานหลักได้แก่แผนงานด้านสาธารณสุขเพื่อจัดซื้อจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์ยารักษาโรคและสนับสนุนการทำงานและงานวิจัย แผนงานเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบครอบคลุมประชาชนเกษตรกรและผู้ประกอบการ ที่ได้รับผลกระทบอย่างทั่วถึงโดยสองแผนงานนี้จะใช้งบประมาณรวม หกแสนล้านบาท แผนงานต่อไปคือแผนงานฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมได้แก่การสร้างงานใหม่การกระตุ้นการบริโภคการส่งเสริมการลงทุนเพื่อให้กลับมาสู่ภาวะปกติ ยกระดับคุณภาพชีวิตเพื่อจะรองรับการพัฒนาในระยะยาว โดยแผนงานนี้ใช้งบประมาณ สี่แสนล้านบาท สอง การออกพระราชกำหนดให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ซึ่งเป็นรากฐานของเศรษฐกิจของประเทศ ที่สำคัญอย่างยิ่งใช้วงเงิน ห้าแสนล้านบาทโดยธนาคารแห่งประเทศไทยจะดำเนินการร่วมกับธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงิน มีการออกสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเพื่อเพิ่มสภาพคล่องให้กับผู้ประกอบการ และป้องกันมิให้เกิดการผิดนัดชำระหนี้ของภาคธุรกิจในวงกว้าง นอกจากนี้ ยังมีการพักชำระหนี้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เป็นระยะเวลา หก เดือน และการปรับโครงสร้างหนี้เพื่อให้สามารถชำระหนี้ได้ตามกำหนด ซึ่งมีผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เข้าข่ายที่จะรับการช่วยเหลือจากมาตรการนี้จำนวน หนึ่งล้านเจ็ดแสนราย และจะช่วยพยุงระบบเศรษฐกิจของไทยให้กลับมาฟื้นตัวได้ สาม การออกพระราชกำหนดให้ธนาคารแห่งประเทศไทย สนับสนุนสภาพคล่องเพื่อจะดูแลเสถียรภาพ ตลาดตราสารหนี้ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศในวงเงิน สี่แสนล้านบาท เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการขาดสภาพคล่องทางธุรกิจ ที่อาจจะลุกลามส่งผลร้ายอย่างรุนแรงต่อระบบเศรษฐกิจได้ สี่ การเตรียมยกร่างพระราชบัญญัติโอนงบประมาณโดยให้หน่วยงานปรับลดงบประมาณไม่น้อยกว่าร้อยละสิบของวงเงินคงเหลือที่ไม่มีข้อผูกพัน เพื่อนำมาใช้แก้ไขปัญหาและเยียวยาผู้ที่รับผลกระทบจากโรคโควิด ปัญหาภัยแล้งและปัญหาภัยพิบัติอื่นๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของปีงบประมาณนี้นะครับ โดยคณะรัฐมนตรีจะเร่งเสนอร่างกฎหมายโดยเร็วแล้วก็คาดว่าจะทูลเกล้าถวายได้ไม่เกินกลางเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ห้า คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติในหลักการการเพิ่มบุคลากรทางการแพทย์พยาบาลและข้าราชการของกระทรวงสาธารณสุขและโรงพยาบาลของสถาบันอุดมศึกษา ในสังกัดกระทรวงอุดมศึกษากว่า สี่หมื่นห้าพัน อัตรา ทั้งในส่วนของอัตราข้าราชการตั้งใหม่จำนวน สามหมื่นแปดพัน อัตราและอัตราข้าราชการตั้งใหม่สำหรับนักเรียนแพทย์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนกว่า เจ็ดพัน อัตราโดยมอบหมายให้คณะกรรมการกำหนดเป้าหมายและนโยบายกำลังคนภาครัฐ คปรนะครับพิจารณารายละเอียดให้แล้วเสร็จภายในสองสัปดาห์นอกจากนั้นรัฐบาลยังให้ความสำคัญกับการแพทย์แผนไทยโดยจะได้มีการพิจารณาดูแลด้วยการปรับเกลี่ยในระยะแรกจากอัตราที่ว่างอยู่ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขจะต้องดำเนินการและชี้แจงให้ทราบในโอกาสต่อไป และหก การเพิ่มจำนวนหน่วยที่ใช้ไฟฟ้าฟรีจาก ห้าสิบ หน่วยต่อเดือนเป็น เก้าสิบ หน่วยต่อเดือนสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านที่อยู่อาศัยที่ติดตั้งมิเตอร์ไม่เกิน ห้า แอมป์ทั่วประเทศทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนซึ่งคาดว่าประชาชนจะได้รับผลประโยชน์ หกล้านสี่แสนราย นอกจากนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีที่ผ่านมาได้พิจารณากรณีประโยชน์ทดแทนการว่างงานของผู้ประกันตน โดยได้อนุมัติหลักการให้กระทรวงแรงงานร่างกฎกระทรวงสองฉบับเพื่อกำหนดหลักเกณฑ์และอัตราการได้รับประโยชน์ทดแทนจากการว่างงานในสองกรณีก็คือ กรณีเกิดวิกฤตเศรษฐกิจและเกิดเหตุสุดวิสัยทั้งนี้ ก็เพื่อที่จะให้ผู้ประกันตนมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนการว่างงานที่ครอบคลุมการว่างงานจากเหตุการณ์แพร่การระบาดของโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ทั้งโดยตรงและโดยอ้อมด้วยเช่นการว่างงานเนื่องจากการให้ปิดเมืองการออกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินหรือการประกาศเคอร์ฟิวรวมทั้งการให้หยุดประกอบกิจการดังกล่าวที่มิได้เป็นผลจากคำสั่งของทางราชการโดยตรง นอกจากนี้ลูกจ้างยังคงมีสิทธิ์ได้รับความช่วยเหลือจากกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานอีกด้วย กรณีการใช้จ่ายงบประมาณเงินกู้หรืองบประมาณใดก็ตามที่จะนำมาใช้แก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ในการสาธารณสุขเยียวยาดูแลฟื้นฟูประชาชนทุกภาคส่วน เราจะมีคณะกรรมการพิจารณาติดตามกำกับดูแลคัดแยก ทั้งนี้ก็เพื่อให้นายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นผอ.สบคนะครับได้นำเข้าครม.เพื่ออนุมัติก่อนจึงจะดำเนินการได้ เรื่องใดก็ตามที่หลุดออกมาเป็นข่าวตามสื่อโซเชียลหากไม่ผ่านมติครม.อนุมัติก็ถือว่าเป็นข่าวปลอมเชื่อถือยังไม่ได้นะครับทั้งนี้ผมไม่ต้องการให้เกิดความสับสนในหมู่ประชาชน ด้านการต่างประเทศที่ผ่านมาเน้นการกักกันผู้เดินทางเข้ามาจากต่างประเทศ สิบสี่ วัน ปัจจุบันได้มีมาตรการชะลอการเดินทางกลับของชาวไทยในต่างประเทศ ออกไปจนถึงวันที่ สิบแปด เมษายน เนื่องจากข้อเท็จจริงตามสถิติ ชี้เห็นว่าจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น ส่วนใหญ่มาจากผู้ที่เดินทางกลับจากต่างประเทศ อย่างไรก็ตามรัฐบาลกำลังพิจารณามาตรการช่วยเหลือเยียวยาเพื่อจะลดผลกระทบในระหว่างที่ต้องอาศัยอยู่ในต่างแดน โดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้าน ในรูปแบบเงินช่วยเหลือเพื่อจะลดภาระค่าใช้จ่ายเป็นต้น ด้านการสื่อสารในสภาวะวิกฤต ปัจจุบันยังคงมีข่าวปลอมข่าวบิดเบือนอย่างต่อเนื่อง เฉพาะเมื่อวานนี้มีคดีจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบหก คดี จับกุมแจ้งข้อหาจำนวน สิบ คดี มีผู้ต้องหา สิบสาม ราย และออกหมายเรียกผู้ต้องหาอีกจำนวน สาม คดี จึงขอให้ทุกท่านอย่าส่งต่อข้อมูลที่ไม่น่าเชื่อถือ พี่น้องประชาชนครับ นับตั้งแต่วันที่ สี่ มกราคมจนถึงปัจจุบัน เป็นเวลาเกือบ หนึ่งร้อย วันแล้ว ที่เราได้ร่วมต่อสู้กันมาในสงครามโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ด้วยกัน การเตรียมความพร้อมและการเฝ้าระวังที่เข้มงวดตั้งแต่ต้น ความเข้มแข็งของระบบสาธารณสุข และความร่วมมือของทุกฝ่ายทำให้เรามียอดผู้ป่วยอยู่ในระดับที่ควบคุมได้ มีอัตราการเสียชีวิตที่ต่ำมาก เมื่อเปรียบเทียบกับหลายประเทศชั้นนำ และมีความพร้อมรับมือในทุกๆด้าน เป็นข้อพิสูจน์นะครับว่าการดำเนินการของเรานั้นมีประสิทธิภาพ ประเทศต่างๆยกให้เป็นตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จในการรับมือกับโควิด สิบเก้า ผมขอให้พวกเราทุกคนได้ภูมิใจได้เชื่อมั่นในมาตรการของรัฐและมีวินัยอย่างเคร่งครัด ในการปฏิบัติตามนะครับ ผมขอให้สัญญาว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง หน้าที่ของผมก็คือดูแลคนไทยทุกคนทั้งประเทศ ขอให้พวกเราสู้ไปด้วยกัน พวกเราคือทีมประเทศไทย หากเราเป็นหนึ่งเดียวกันแล้ว ไม่มีศึกใดที่เราจะเอาชนะไม่ได้ สำหรับบุคลากรด้านสาธารณสุข ไม่ว่าจะเป็นแพทย์แผนปัจจุบัน แพทย์แผนไทย พยาบาล เจ้าที่ทางการแพทย์ในโรงพยาบาล และสถานีอนามัยต่างๆ พร้อมทั้งสมาชิกอสม นับล้านคนทั่วประเทศ ที่ทำงานอยู่ในด่านหน้าของพวกเรา รวมถึงเจ้าที่พลเรือน ตำรวจ ทหาร อาสาสมัครและจิตอาสาทุกท่าน ที่ปฏิบัติหน้าที่ในการช่วยเหลือดูแล และให้บริการประชาชนในวิกฤตนี้ ที่เต็มไปด้วยความเสี่ยงต่อสุขภาพของท่านเอง ผมขอย้ำว่าทุกท่านคือความหวัง คือฮีโร่ที่อยู่ในหัวใจของผม และหัวใจของคนไทยทั้ง เจ็ดสิบ ล้านคนนะครับ ผมขอขอบคุณในความเสียสละของทุกท่าน สัปดาห์หน้าเป็นช่วงเทศกาลประเพณีสงกรานต์ แม้ว่าก่อนหน้านี้รัฐบาลจะได้ประกาศเลื่อนวันหยุดสงกรานต์และให้ทำงานตามปกติ แล้วจะมีการชดเชยให้ภายหลัง แต่ก็ยังมีกิจกรรมอีกมากมายที่เสี่ยงต่อการแพร่กระจายของเชื้อโควิด ดังนั้นรัฐบาลจึงมีแนวทางการปฏิบัติที่สำคัญทั้งข้อห้ามและข้อแนะนำดังนี้ หนึ่ง งดเว้นการจัดงานสงกรานต์ในทุกระดับ สอง งดเว้นการเดินทางกลับภูมิลำเนา สาม งดเว้นการรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ทุกกรณี และ สี่ งดการเข้าร่วมกิจกรรมที่มีการรวมตัวกันของคนหมู่มาก หรือเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคโดยเด็ดขาด อย่างไรก็ตาม เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีอันดีงาม และมีคุณค่าทางจิตใจก็ขอให้ปฏิบัติดังนี้นะครับ หนึ่ง สรงน้ำพระพุทธรูปที่บ้าน สอง การแสดงความกตัญญู ขอพรต่อพ่อแม่และญาติผู้ใหญ่ ที่อยู่ในบ้านเดียวกันโดยเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล หนึ่งถึงสอง เมตร และให้ทุกคนใส่หน้ากากอนามัยด้วย สาม ส่งเสริมให้แสดงความรักและความกตัญญูต่อบุพการีผู้มีพระคุณที่อยู่ไกลกันผ่านโทรศัพท์มือถือหรือสื่อออนไลน์ และเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ไทยที่จะมาถึงในเร็ววันนี้นะครับ ผมในนามของนายกรัฐมนตรีและรัฐบาล ขออวยพรให้พี่น้องประชาชนทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง มีกำลังใจ ร่วมกันต่อสู้วิกฤตนี้ไปด้วยกัน และขอให้สงกรานต์นี้อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อครอบครัวกันให้มากที่สุดนะครับ เราจะร่วมกันฝ่าฟันวิกฤตในครั้งนี้ให้จงได้ ประเทศไทยจะต้องชนะอย่างแน่นอนครับ
ข้อกำหนด ออกตามความในมาตราเก้าแห่งพระราชกำหนด การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ฉบับที่สาม ตามที่ได้มีประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ในทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักร ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนั้น เพื่อเป็นการกำหนดข้อยกเว้น ในการปฏิบัติตามข้อกำหนดฉบับที่สองให้ชัดเจนขึ้น เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชน อาศัยอำนาจตามความในมาตราเก้า แห่งพระราชกำหนด การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นายกรัฐมนตรี จึงออกข้อกำหนดเพิ่มเติมฉบับที่สามดังต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง ในการบังคับใช้ข้อหนึ่ง แห่งข้อกำหนด ออกตามความในมาตราเก้า แห่งพระราชกำหนด การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ฉบับที่สอง ลงวันที่สองเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้ยกเลิกความ ในส่วนที่เป็นข้อยกเว้น การห้ามออกนอกเคหสถานตามเวลาดังกล่าว และให้ใช้ข้อยกเว้นดังต่อไปนี้แทน วงเล็บหนึ่ง การปฏิบัติหน้าที่ ของพนักงานเจ้าหน้าที่ หรือผู้ช่วยพนักงานเจ้าหน้าที่ ตามข้อกำหนด ประกาศ หรือคำสั่งต่างๆของทางราชการ หรือเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทหาร หรือพลเรือน ซึ่งอยู่ระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายอื่น วงเล็บสอง การสาธารณสุข ได้แก่ ผู้ป่วย ผู้มีความจำเป็นต้องพบแพทย์ และผู้ดูแลบุคคลดังกล่าว หรือแพทย์ พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์ ที่ต้องปฏิบัติงาน วงเล็บสาม การขนส่งสินค้าเพื่อประโยชน์ของประชาชน ได้แก่ ผู้ขนส่งอาหาร ยา เวชภัณฑ์ เครื่องมือแพทย์ สินค้าอุปโภคบริโภค ผลผลิตการเกษตร น้ำมันเชื้อเพลิง ไปรษณียภัณฑ์ พัสดุภัณฑ์ หนังสือพิมพ์ หรือสินค้าเพื่อการนำเข้าหรือส่งออก วงเล็บสี่ การขนส่งหรือขนย้ายประชาชน ได้แก่ ผู้ขนส่งหรือขนย้ายประชาชนไปสู่ที่เอกเทศของทางราชการ หรือของตนเองเพื่อการเฝ้าระวังหรือกักกันตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อ หรือผู้เดินทางมาจาก หรือไปยังท่าอากาศยานหรือสถานที่ขนส่ง ตามที่ทางราชการอนุญาต และให้เปิดทำการได้ วงเล็บห้า การบริการ หรือการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ได้แก่ ผู้บริการคนไร้ที่พึ่ง ผู้บริการเฉพาะน้ำมันเชื้อเพลิงในสถานีน้ำมันเชื้อเพลิง ผู้บริการส่งสินค้าหรืออาหารตามสั่ง ผู้บริการตรวจสอบ หรือซ่อมบำรุงไฟฟ้าประปา ระบบระบายน้ำ ระบบท่อส่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ ผู้บริการจัดเก็บและกำจัดขยะมูลฝอย ผู้บริการซ่อมแซมและปรับปรุงโครงข่ายและอุปกรณ์ในการสื่อสารโทรคมนาคม ผู้บริการด้านธนาคาร ตลาดทุนประกันภัยการกู้ภัย การป้องกันและบรรเทาภัยพิบัติ ผู้จำเป็นต้องดำเนินการในกรณีเกิดอุบัติเหตุ หรือจำเป็นต้องติดต่อราชการ กับกำนันผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง หรือพนักงานสอบสวน วงเล็บหก การประกอบอาชีพซึ่งจำเป็นต้องกระทำภายในช่วงเวลาพิเศษ ได้แก่ ผู้เข้าออกเวรยามกะ หรือการทำงานตามผลัดเวลา ที่กำหนดไว้ตามปกติของทางราชการเอกชน โรงงาน หรือการดูแลรักษาความปลอดภัย ผู้ประกอบอาชีพประมง การกรีดยาง การตรวจรักษาสัตว์ วงเล็บเจ็ด เหตุจำเป็นอื่นๆโดยได้รับอนุญาตเป็นการเฉพาะราย จากพนักงานเจ้าหน้าที่ ในกรณีตามวงเล็บหนึ่งถึงวงเล็บหก ให้บุคคลที่มีความจำเป็นดังกล่าว แสดงบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรแสดงตนอย่างอื่น และเอกสารรับรองความจำเป็น เอกสารเกี่ยวกับสินค้า บริการ การเดินทางหรือหลักฐานอื่นๆต่อเจ้าหน้าที่ และต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรค ที่ทางราชการกำหนด รวมถึงการยอมรับ การตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย สำหรับกรณีตามวงเล็บเจ็ด ให้แสดงเหตุจำเป็นพร้อมทั้งหลักฐานต่อพนักงานเจ้าหน้าที่เช่นผู้ใหญ่บ้าน กำนัน นายอำเภอ ผู้อำนวยการเขต หัวหน้าสถานีตำรวจ หรือผู้จะรับแต่งตั้งให้เป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องเพื่ออนุญาต ข้อสอง ในกรณีมีความจำเป็นสมควรยกเว้นความในข้อหนึ่งเพิ่มเติมเป็นการทั่วไป ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร หรือผู้ว่าราชการจังหวัดที่เกี่ยวข้อง โดยความเห็นชอบของนายกรัฐมนตรี อาจมีคำสั่งยกเว้น ผู้ประกอบกิจการอื่นอันมีลักษณะทำนองเดียวกันภายในกรอบของกิจการตามข้อหนึ่ง วงเล็บหนึ่งถึงวงเล็บหกเพิ่มเติม โดยอาจกำหนดสถานที่เงื่อนไข และเงื่อนเวลาด้วยก็ได้ ข้อสาม ในกรณีมีการกระทำความผิดตามกฎหมายอื่นเช่น ความผิดต่อทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญา ความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการจราจรทางบก กฎหมายว่าด้วยยาเสพติด กฎหมายว่าด้วยการพนัน กฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อ และเป็นความผิดตามข้อกำหนดออกตามความในมาตราเก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ด้วย ให้ดำเนินคดี ต่อผู้กระทำความผิด ทุกฐานความผิดนั้นโดยเร็ว ทั้งนี้ ตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง ประกาศณวันที่ สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี